โปรแกรม Demand Response ที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทย โปรแกรม Demand Response ที่มีความเหมาะสม ซึ่งในระยะนำร่องสามารถดำเนินการได้แบบกึ่งอัตโนมัติ หรือ Semi Auto ดี อาร์ และสอดคล้องตามแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้าน Smart Grid ของประเทศไทยในระยะสั้น สำหรับระดับการซื้อขายแบบค้าส่งหรือ Wholesale ดี อาร์ โปรแกรม ดี อาร์ ในระบบการซื้อขายแบบค้าส่ง ระหว่างศูนย์สั่งการการตอบสนองด้านโหลด หรือ ดี อาร์ ซี ซี ภายใต้ศูนย์ควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าแห่งชาติ หรือ เอ็น ซี ซี กับผู้รวบรวมโหลด หรือ Load Aggregator ประกอบด้วย สอง โปรแกรมดังนี้ หนึ่ง โปรแกรม ดี อาร์ ประเภท Peak Capacity Demand Response Program ซึ่งเป็นโปรแกรมในระดับค้าส่ง หรือ Wholesale ดี อาร์ ซึ่งเป็นโปรแกรมประเภท Economic แบบล่วงหน้า หนึ่ง วัน มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ในการผลิตไฟฟ้า โดยสามารถนำไปทดแทนโรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องในช่วงความต้องการไฟฟ้าสูงสุด ซึ่งผู้รวบรวมโหลดหรือ แอล เอ เสนอราคาและปริมาณกำลังไฟฟ้าที่สามารถลดได้ล่วงหน้า หนึ่ง วัน ก่อนการเรียกใช้งานจริง โดยจะแจ้งเตือนเหตุการณ์ก่อนเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา สอง โปรแกรม ดี อาร์ ประเภท Emergency Demand Response Program ซึ่งเป็นโปรแกรมในระดับค้าส่งหรือ Wholesale ดี อาร์ ซึ่งเป็นโปรแกรมประเภท Reliability ภายในวัน ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความมั่นคงในระบบไฟฟ้า โดยสามารถนำโปรแกรม ดี อาร์ แบบ Emergency Program ไปช่วยบริหารจัดการในช่วงภาวะการเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น การเกิดเหตุขัดข้องของโรงไฟฟ้า หรือสายส่ง หรือเหตุการณ์หยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติ โดย Emergency Program จะถูกเรียกใช้ภายในวันที่เกิดเหตุการณ์ โดยจะสื่อสารและการแจ้งเตือนเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง ลดใช้ได้เพิ่ม